โอ้ยปิ้วอะไรใคร
ใจเย็นๆเขากำลังดนตรีเพื่อชีวิต
เล่นดนตรีกัน
โอ้ยเสียวหัวเว้ย เอา
ตีเพื่อชีวิตเพื่อชีวิต
เมื่อกี้
เอา
กี้ไม่ได้เฉียวพี่ออฟคนเดียวด้วยเฉียวผมด้วยป้องเดียว
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
พวกนายไม่ต้องเล่นกูเล่นเปียโนคนเดียว
อุ้ยมันรู้ รู้
คุณจะรู้หรือไม่
เฮ้ยโดนแย่งเล่น
โอ้ย ผมจ้องจะเล่นคุณ
ยิงนักดนตรี
นี่เขาว่าตัวที่เล่นดนตรีได้ <laughs> จะเป็นเซเมต้า เพราะมันจะไม่มีเสียงกระสุน
โอ้ยิงโดนก็เก่งเกินแล้ว
ไม่ออกเฉยเลยกระสุน
นี่จะเล่นดนตรี
โอ้
เฮ้ยเพลงช้างก่อนโดอันไหนวะโด กูจะเล่นเพลงช้าง
โดดีดง โดดีดง
อุ้ยไอ้เหี้ยหาย ไอ้เหี้ย
ผมเมื่อกี้ผมรีเฟก โดนนี้โดนนี้
กำลังจะดู กำลังจะดูกำลังจะ
เอ้ ยเอ้ยทำไมนักดนตรีแถวนี้นักดนตรีหัวร้อนจังวะเนี่ย
ไอ้บ้าเอ้ย จะเล่นดนตรีดีๆก็ไม่ให้
ทำไมนักดนตรีแถวนี้หัวร้อนกันจังวะ
ปวด มีหอยปูปลาโอ้ย เอาแล้ว
ก็ในคลองมีท่านผู้เจริญ
เฮ้อ
From what I can tell, you and I are simpatico on how we like things
ก็จะ เพราะในคลองมีปลาดุกทะเลยักษ์
บ้านบ้านคุณช้างเป็นเวนิสกรุงเทพไปแล้ว
อืม
<laughs> ไม่ดิต้องบอกว่าเวนิสนนทบุรี ชาวชาวนนทบุรีรอบนี้หนักจริงนนทบุรี
โดน ฝนตกหนักเฮ้ยแต่ตาคีตกไม่
เออ
ไม่ตกเลยค่อยยังชั่วหน่อยเพราะถ้าตกซ้ำเนี่ยก็คือแบบเละอะเละ
พิพิจิตร
แล้วมัน
คนรู้จักที่อยู่พิจิตรนี่คือบอกว่าแบบฟ้าใส
ไปแล้ว
อุ้ย
ผมจะโดดในสามสอง
สอง อ้าวหนึ่งหาย
ไปตรงไหน
เดี๋ยวผมจะโดดขึ้น
วิดีโออยู่
มี Widowmaker ของ
ชั้นสอง ผมรอทีมผมรอทีม
สวยครับ
อ้าวไม่มีวิดีโอแล้ว เอ้ยมึงขัดจังหวะมึงขัดจังหวะการโดดกู มึงตายไม่ดีแน่นอน
<laughs> ใจเย็นพี่ลิงยังข้าง พี่ลิงยังข้างเรา
มีมีเคลือบไหมถ้ามีเคลือบผมจะโดด
ผมครับ
โอ้ยโอ้ยไม่มีไม่มีไม่มี
คุณต้องเคลือบเราไปแล้ว
ไม่โดดก็ไล่ เฮ้ย
โอ้ย
นอนดิสคอร์ดกูว่าทำไมมัน
อุ้ยแรงมาก
ผิดจังหวะ
โอ้ยหน้าแตก
แอดขอหัวคมๆดิ
โอ้ ได้ เดี๋ยวให้เลย
ดูเออเมอร์ซี่ตายเมอร์ซี่ตาย
ผมกำลังไอ้นี่อยู่ครับ
ไปตายสองแล้วค่ะ
ยายมัน ยายมันฮิวผมไม่โดนอ่ะ ผมโดนมาแล้ว
ไปเจ๊ไปไปไป
นี่ เจอระเบิด
ตาเลียตายตาเลียตาย
ไปไปเจ๊ไป
โอ้นี่ไงหัวคมคอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้บ๊อบยิงแทน
หมูหมูเจ๊หมูระวังอุ้ย
<laughs> โอ้ยไล่กันดูมาก
บ๊อบดู everything
บ๊อบฟิตเอ้ย
เฮ้ย
ไม่ ชิบหายรวบผมคนเดียวเลย
ถือว่าคุ้มอยู่รวบแอดไปไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเท่าไหร่
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลอง
เราไง
บูลลี่กันเองได้
เดี๋ยวนะมันคือปุ่ม
เดี๋ยวก็เคลียร์เองนะพี่น้อง
ปุ่มน้อยใจกด alternate เอฟ สี่ใช่ไหม
มังกรมังกรมังกร
เฮ้ยถือว่ามันเป็นการ
โทษโทษโทษ
เทรด <laughs> น้ำตาซึมแล้ว
โทษโทษมันมันข้างมันข้าง
มัน
อุ้ยอุ้ย
ไม่ ทำไมมันไม่ยิงเราแน่จริงแกยิงคนที่ไร้ค่าที่สุดในเกมด้วยวะเออ
เจพี่ เจเอาเจเอาเจเอาเจต้องเอาแล้วจังหวะนี้
เอาเลยเอามันโอ้โหโคตรสวยครับ
โอ้ยใต้สามใต้สาม
อู้ลิงลิงไฟฟ้าลิงไฟฟ้าลิงไฟฟ้า
ในห้องในห้องในห้องขวาในห้องขวาในห้องขวามีมีสองคนมั้ง
มีแอดกับหมูไม่ใช่มีซาเลีย
เนี่ย
โอ้ย
กับหมู เหยียบเหยียบแล้วช็อตเหยียบแล้วช็อต
ไปเลย
โซโล่อาจิกูเลยเหรอโอ้สวยครับสวยสวยสวย
นี่ ไม
เดี๋ยวผมจะโดดอีก่ผมจะโดดอีก
เฮ้ย
เจเจง่วง
พี่เก็บศพก่อน ขออย่าเก็บศพ
เจง่วงซะแล้ว
ขอบคุณครับ ผมจะโดดในสามสองคุณต้อมมีเชือกปะเชือกปะ
เพิ่ง
มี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 
อ่า
แอนทางจะเห็นทางแล้ว
อ่า
พี่มาไม่ได้
กูไม่ไหวละเฮีย
เฮ้ย
กดคิวแล้วมันไม่ได้
เดี๋ยวให้บ๊อบด้วยไงล่ะ
โอ้ยยิงไม่โดนเว้ย
ฮ อกมันมันมันฮุกฮอกบ๊อบไม่โดนอย่างโง่เลย
<laughs> บ๊อบผม
เอาอะแอดแอดเราทำประโยชน์แล้ว
มัน ยังยัง
ขอบคุณมาก
นี่ประโยชน์
โอ้ยเอ้ยแตก
เดี๋ยวนะ เล่นฟาร่าดีกว่า
ไปเจ๊
เราต้องกลับมาสู่ตัวที่เราคุ้นเคยแป๊บ
ไปไปเหรอ
I will protect the innocent.
บึ้นบึ้นบึ้น
ต้องห่วงเว้ยแอดเราก็ไร้ประโยชน์พอกันแหละถ้าเราเล่น
เฮ้ย แอดเราอะ อุ้ยอุ้ยยายโดน
อุ้ยถึงก็ต้องรวบถึงก็ต้องทุกอย่างกูยอมใจพวกมึงไหวอ่ะ
แล้ว รอดหมดด้วย
โถ
ผมโดนไปแล้วนะ
อุ้ยขอบคุณครับ
ไอ้เหมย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 
รับทราบครับ อุ้ย
อ่าฮะฮะ คุณอาร์ตถอยก่อนได้
ผมหลบแป๊บ
โดนฮอกอีก
โอ้โห มาชิด ไตร ตรีเย่
อ่า
ตรีเย่เฮ้ยตะกี้ฉันน่ะ
จ้า
ยิงไม่โดน โปรเจกต์คายมาเฮ้ย
อะไรเนี่ยนี่ขนาดผมเล่นเลื้อนขนาดนี้ผมยังบล็อกไปเจ็ดพันกว่าเลยเหรอ
Thanks for the assist.
ดาบดาบ
ฟังโดนฮุกนะ
ได้ครับ
ผมบอกตัวเองอยู่ไม่ใช่อะไร
ระวังโดนเซ็ตจอ
วินข้างสองพันสิบสามเอ้ย
เออ
เขาไม่โดนธนูเดวเลย
แจ๋ว ธนูมันหอม
โดโดนฮุกจนได้ไอ้เหี้ย
อุ้ยขอบคุณครับ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
อู้แย่แล้วผมเป็นเป้ากระสุนเออ
ไม่มีอะไรไหม
ไม่ได้ฮุกไม่ได้ฮุกไม่ได้ฮุก
เรียจะตายแล้วทีเดียวไอ้สัส
โอ้โหเปิดช่องสำรวจโลก
ผมโดนโซนอีกแล้ว มีร้อยหมดร้อยมีพันหมดพัน
ออฟฟิศเราต้องคอมโบกันแล้ว
ใช่ครับผมขอสักห้าตัวครับผมจะได้แบบแย่งไฮไลท์
มันอะไร
ไอ้พี่พี่โดน
น้อง
นี่มันอะไรกันพี่โม
พี่โดนน้ำน้ำแข็งเหมย
ลุกขึ้นมา
ชิบหายผมจะตายด้วยการบินแบบมึนๆขอบคุณครับ
พร้อมยังครับคุณอ๊อฟ
ข้างหลังครับ
ยัง
เอ่อพร้อมแล้ว
เฮ้ยอันน่ะเราจะตาย
พร้อมเหมือนกันนะ
พี่อะ
พร้อมผมพร้อม
พร้อมคู่นะครับ
หนึ่งผมยังไม่พร้อม
อ้าว
โอ้อย่าละอย่าอย่าทำกู
ไอ้พร้อมพร้อมไปก่อนเลยผมยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมโดดไปไล่หลังมาเอง
ออกออกออก
เอโลมาก
อ่าไอ้
อมตะแล้วอมตะแล้ว
อุ้ยโอ้โห
จานบินไปแล้วจานบินไปแล้วรวบได้รวบได้รวบได้
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว รวบไปแล้วรวบไปแล้ว
อะไรไม่รู้โอ้โหตายด้วย
ไม่ใช่ไฮไลท์กัน
ยังไงแล้วกันเลย หิว
สามวี
เกมมันจะจบแล้วอยากได้ไฮไลท์เว้ย
พอพอ
อะไรครับเนี่ย
ผมเห็นฮันโซมันปล่อยพอผมเห็นมันโซมันล้มผมผมกดเต้นบนรถเลย
โอ้โห ลิงข้าง
อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยผมว่าเจอยู่ดีอ่ะ อ้าว
เดี๋ยวนะกู
ผมได้
เอ Sharpshooter
มันได้หัวไงพี่
อืม
บ้านเอง
มึงบูลลี่กู
แล้วก็หัว แล้วก็หัวอีกหัว
อืม
มึงมึงต้องโซโล่แอดอย่างนี้เลยเหรอ
ก็นั่นดิแม่งโคตร โคตรรังแก นานๆจะหยิบหยิบ ดี พี เอส มา
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่อะไรกัน
หักมุม
รวมไปสี่ตัวก็ยังไม่ได้
ตะโกนหา ทำหาแต่มี วัยรุ่น
รุ่น
ขอโทษครับคุณโอ
อ๋อ
อยู่
<laughs> อันฟังไม่รู้เรื่องจริง
<laughs>